เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2567 ณ บริเวณบ้านเลขที่ 103 บ้านบอนใหญ่หมู่ 6 ตำบลโพชัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่ครอบครัว ผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อน โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่นางอัชราวัลย์คงคูณ ซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ดังกล่าว ประสบอัคคีภัย เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ได้รับความเสียหายทั้งหลัง ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ และไม่มีผู้เสียชีวิต การได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษอาทิ สำนักงานเหล่ากาชาด ชมรมแม่บ้านมหาดไทย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 29 ชมรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตรที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัย ตลอดจนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้มอบเงินและสิ่งของที่จำเป็น ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนด้วย